ถึงเวลาประเทศไทย ปลุกตัวเอง คุณคือคำตอบ จุดชนวนความคิด ระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ลงมือ วาดมัน ออกแบบมัน ทดลอง แก้ไข คิด คิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สร้าง สร้างธุรกิจที่โลกนี้ไม่เคยรู้จัก เลิกรอ แล้วเริ่มต้น ขับเคลื่อนประเทศไทย ทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสิน พร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพลิกโฉม และขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ เอส เอ็ม อี Startup Thailand
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองประชาชน รายการนี้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองสิทธิพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าประชาชนคนไทยเป็นผู้บริโภคครับ วันนี้ผมขออนุญาตเปิดกรอบการศึกษาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทยนะครับ การศึกษาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญเหลือเกินนะครับ กรอบของกศนจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าโดยภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะคะ
เท่าที่ท่านผอ.ได้ทำงานมาจริงๆกศนบึงกาฬกับพี่น้องประชาชนนี้ทำงานร่วมกันยังไงบ้างครับ
เราจะใช้ภาคีเครือข่ายที่มีอยู่ทุกพื้นที่อยู่ทุกระดับนะคะที่จะมาร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหรือกิจกรรมในเรื่องของการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยร่วมกับเราค่ะ
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นจุดเด่นหรือเป็นจุดที่เราสามารถที่จะพูดคุยได้เลยว่า งานนี้คือกศนเครือข่ายจะเข้มแข็งค่ะ
ครับ ผลงานอะไรที่ชัดเจนเด่นๆบ้างของกศนจังหวัดบึงกาฬครับ
ค่ะกิจกรรมหนึ่งที่เราทำเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาส ที่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระชนมายุครบ
ครับ
หกสิบพรรษานะคะเราก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันรักการอ่านขึ้นเมื่อวันที่สองเมษายนค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
แล้วเราก็ได้มีการ จัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะโดยเราให้สถานศึกษาทั้งแปดแห่งของเราได้มาร่วมกิจกรรมเป็นภาพรวมทั้งจังหวัดบึงกาฬใช้สถานที่ที่กศนจังหวัดแห่งนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ก็ได้รับความร่วมมือนะคะความสนใจจากนักเรียนนักศึกษาทั้ง จากในระบบนอกระบบและก็ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมและก็ร่วมชมนิทรรศการในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับสุดท้ายนะครับที่จะต้องฝากถึงท่านผู้ชมที่เคารพที่ชมรายการนะครับทั้งทุกช่องทุกสถานีนะครับท่านพอจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเชิญครับ
พี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดใดพื้นที่ใดนะคะจะได้กลับมา ทบทวนนะคะในเรื่องของค่านิยมหลัก สิบสอง ประการตามนโยบายของรัฐบาลนี้ล่ะค่ะซึ่งการดำเนินการคงไม่ใช่เป็นหน้าที่ขององค์กรหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งค่ะแล้วก็คงไม่ใช่ เริ่มที่จุดใดจุดหนึ่งแต่ทุกหน่วยงานก็คงจะต้องร่วมมือกันร่วมกับเพื่อนไปด้วยกันเพื่อที่จะให้คนไทยที่เราอยู่ร่วมกันนะคะได้มีความรักความสมัครสมานสามัคคีนะคะมีความเป็นไทยแล้วก็สามารถที่จะรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยได้อย่างมั่นคงและก็ถาวรสืบไป
วันนี้รายการเราต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดบึงกาฬนะครับรวมท่านท่านรองและก็ท่านผอ.กศนทุกอำเภอเลยนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรตินะครับมาเป็นแขกรับเชิญนะครับพูดคุยกับเรานะครับเพื่อสื่อสารไปหาพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับขออนุญาตขอบพระคุณนะครับสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมขออนุญาตล่ำลาท่านผู้ชมที่เคารพพร้อมๆกับแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาประเทศไทย ปลุกตัวเอง คุณคือคำตอบ จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ลงมือ วาดมัน ออกแบบมัน ทดลอง แก้ไข คิด คิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สร้าง สร้างธุรกิจที่โลกนี้ไม่เคยรู้จัก เลิกรอ แล้วเริ่มต้น ขับเคลื่อนประเทศไทย ทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสิน พร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพลิกโฉม และขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ เอส เอ็ม อี Startup Thailand